คลิปนี้นะคะจะพามาดูค่ะความยิ่งใหญ่อลังการนะคะของการโปรโมทนะคะโรเซ่แบล็คพิงค์ค่ะในฐานะ New Global Ambassador นะคะของทางแซงโรรองค่ะ แน่นอนค่ะว่าเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะทางแฟชั่นเฮาส์แบรนด์หรูอย่างแซงโรรองค่ะ มีการโพสต์ Instagram นะคะเพื่อต้อนรับเธอค่ะอย่างเป็นทางการนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะก็ดูเหมือนว่าจะมีการโปรโมทนะคะอย่างต่อเนื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะตามตึกระฟ้าต่างๆค่ะในเมืองเซี่ยงไฮ้นะคะ รวมไปถึงนะคะปักกิ่งนะคะด้วยนะคะ อันนี้ค่ะเอามาให้ดูค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าตามห้างหรูต่างๆนะคะ แล้วก็หลายคนก็อาจจะเคยเห็นนะรูปนี้ค่ะ เป็นรูปที่เธอนะคะใส่แว่นตาของทางแซงโรรองด้วยนะคะ ที่ไหหนานค่ะ ก็เลยเอามาให้ดูนะคะ นอกจากว่าในประเทศจีนเนี่ยจะจัดใหญ่นะคะ เล่นใหญ่เรียกว่าทุกห้างเลยก็ว่าได้นะคะ ในฮ่องกงเองก็ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เห็นเขาว่านะคะ อันนี้ค่ะเป็น ad โฆษณานะคะบนตึกของฮ่องกงค่ะ ก็ใหญ่มากๆนะคะ ดูได้จากนะคะขนาดที่รถบัสนะคะแล่นผ่านค่ะยังเล็กกว่า ad โฆษณาตัวนี้ของเธอเลยนะคะ ก็เอามาให้ดูค่ะเป็นบรรยากาศที่ฮ่องกงนะคะ รวมถึงนะคะที่มาเลเซียค่ะ กรุงกัวลาลัมเปอร์นะคะก็มี ad โฆษณาของโรเซ่นะคะเต็มห้างอีกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และนอกจากที่มาเลเซียแล้วนะคะ ก็ยังมีที่ปารีสด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่ปารีสค่ะ รวมถึงนะคะที่ไทม์สแควร์ค่ะนิวยอร์กด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะที่ ออสเตรเลียนะคะก็มีด้วยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่ออสเตรเลียค่ะ แอดเอามาให้ดูด้วยนะ ที่ออสเตรเลียนี่ดูน่าเดินมากๆเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าในเกาหลีใต้เองนะคะ ก็ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เรียกว่าเป็น ad ขนาดใหญ่นะคะ บนตึกระฟ้าอย่างที่เห็นค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่ทางแซงโรรองนะมีการโปรโมทนะคะโรเซ่แบล็คพิงค์นะคะ อย่างยิ่งใหญ่อลังการค่ะ สมฐานะ New Global Ambassador ของเขาจริงๆค่ะ แอดก็เลยรวบรวมนะคะ เอามาให้ดูแล้วกันค่ะ เป็นบรรยากาศตามสถานที่ต่างๆค่ะ เรียกว่าถ้าโรเซ่เห็นนะก็คงจะยิ้มแก้มปริอะค่ะ เห็นแล้วสวยดีนะคะ ก็เลยเอามาให้ดูนะคะ ก็หวังว่าจะชอบค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้า